เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้กับผมซีเหมือนเดิมนะครับและในวันนี้นะฮะเรามาอยู่ใน Rider World นะครับใน คลิปนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวอัลเฟนอกหมาป่านะครับหรือว่าอัลเฟนอกของอินุอิทาคุมิหรือพระเอกนั่นเองนะครับก็นะฮะ ก็ช่วงนี้นะครับอดทนดูคลิปรีวิวไรเดอร์หรือว่ารีวิวตัวละครแล้วพวกนี้ไปก่อนนะฮะเนื่องจาก เราหมดคอนเทนต์จริงๆแล้วนะครับจะหาเกมอื่นเล่นก็ไม่รู้จะลงเกมอะไรแล้วนะฮะก็ใครที่มีเกมแนะนำนะครับสามารถแนะนำมาใต้ในคอมเมนต์นี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับว่ามี map ไหนที่ผมอาจจะพอเล่นได้บ้างนะฮะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับงั้นเรามาเริ่มรีวิวอัลเฟนอกหมาป่าเดียวดายของเรากันเลยแล้วกันนะฮะมา กดตัว H เพื่อแปลงร่างนะครับนี่และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของอัลเฟนอกหมาป่านั่นเองนะฮะ โมเดลคมนะครับแล้วก็โคตรจะเหมือนในซีรีส์นะฮะ นี่และท่า pose ของอัลเฟนอกหมาป่าตอนฮิวก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ จะเป็นท่ายืนแอค แล้วต่อไปนะครับจะเป็นขี่มอไซค์นะครับก็จะเป็นท่าวิ่งนะฮะ นี่ ก็จะเป็นท่าวิ่งแบบหมานะฮะก็คือแบบนะฟูลี่ แล้วก็เวลาตอนกดขี่มอไซค์ตอนที่เราไม่ขยับก็จะเป็นท่านี้นะครับซึ่งเอาจริงๆผมรู้สึกรู้สึกว่ามันท่าเท่กว่าท่าโพสแบบนี้อีกนะ เนี่ย ค่อนข้างเท่นะฮะมางั้นเรามาเริ่มรีวิว skill เลยแล้วกันนะครับมาเริ่มตั้งแต่ตีปกตินะครับ จะเป็นการชกหมัดออกไปนะครับแบบนี้ นี่ ซึ่ง damage มันก็ ถ้าอยู่ระยะนี้ก็จะโดนนะครับมันปล่อยเป็นคลื่นออกไปนะฮะ คลิกขวานะครับคลิกขวาก็เหมือนกันเลยนะฮะแต่ว่า damage ก็จะแรงกว่านิดนึงนะฮะ เนี่ย ต่อมานะครับจะเป็น skill E นะครับชื่อว่า Alpha Grasp นะฮะ จะเป็นการเอ่อตีลังหมุนตัวแล้วก็ข่วนไปรอบหนึ่งนะฮะอัดหน้าศัตรูแบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดู ฝั่งนี้มั่ง นี่นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ซึ่งก็ในอัปเดตนี้มันก็ rework มานะฮะผมก็เลยเอามารีวิวไปเลยนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่ rework เหมือนกันคืออัลเฟนอกมังกรนะฮะแต่ผมไม่มีนะฮะ ต่อไปนะครับ skill R Alpha Dominance นะฮะ ก็จะเป็นการต่อยหมัดรัวๆไปนะครับจากเมื่อก่อนนะฮะที่จะปล่อยเป็นอะไรไปไม่รู้นะฮะ ตอนนี้ก็จะเป็นแบบนี้แทน เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะ เอ ต่อไปนะครับ skill C นี่ ก็จะเป็นการเอ่อข่วนแบบ combo นะครับชื่อว่า Feral Call Storm นะฮะ อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนที่อยู่ใน แบบนี้มั่งนะฮะ นี่ ต่อไปนะครับ ถ้าไม่ตายชื่อว่า Feral Vigilance นะฮะ จะเป็นการคำรามนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนะฮะก็จะคล้ายๆแบบนี้นะครับ แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ย จะเป็นการชาร์จก่อนนะครับ ตัวละครเราจะวิ่งเร็วขึ้นแล้วก็ค่อยคำรามนะฮะ แต่ว่าพอลุงพีปรับมาใหม่นะฮะ คือกลายไปว่ามันเป็นท่าคำรามเดียวๆโดดๆไปเลยนะฮะแบบนี้ ก็จะคำรามแบบนี้ไปเลย เดี๋ยวเราจะมาดูมุมนี้มั่งนะฮะ รอ cooldown เสร็จก่อน skill E skill R และ skill C แล้วก็ skill คำราม นี่นะฮะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะฮะ มาไวไปไวนะครับสำหรับอัลเฟนอกหมาป่าของเรานะครับ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมสี่ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย มาคำรามอีกรอบหนึ่ง